เคยสงสัยกันไหมครับว่าโรงงานใหญ่ ๆ ที่ดูซับซ้อนมาก ๆ เนี่ย เขาจัดการกับข้อมูลที่มันเกิดขึ้นทุกวินาที ทุกแผนกได้ยังไงคำตอบส่วนใหญ่นะครับ มันมักจะซ่อนอยู่ในคำสามตัวอักษรนี้แหละครับ E R P แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องของทุกคนในโรงงานจริง ๆ คือผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้นะครับ เป็นความเชื่อยอดฮิตเลยก็ว่าได้ ที่มักจะมองว่า E R P เนี่ย อืม มันก็คือโปรแกรมบัญชีที่อัปเกรดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง หน้าที่หลักๆ ก็แค่ช่วยให้ฝ่ายบัญชีทำงานง่ายขึ้น ปิดงบได้เร็วขึ้นแค่นั้นเอง แต่คำถามก็คือ ความเชื่อนั้นน่ะ มันจริงแค่ไหนกัน หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ เรามาปรับความเข้าใจกันใหม่ก่อนนะครับ E R P หรือ Enterprise Resource Planning เนี่ย ถ้าจะให้อธิบายง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือฐานข้อมูลกลางแค่ก้อนเดียวเลยครับ ที่ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นระบบเลือดที่ไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงทุกส่วนของโรงงานเลย มันเชื่อมทุกแผนกเข้าไว้ด้วยกันทำให้ทุกคนเนี่ยทำงานจากข้อมูลชุดเดียวกันเป๊ะๆ ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่าจะไม่มีการเข้าใจผิด หรือใช้ข้อมูลเก่าๆที่ไม่อัปเดตกันอีกต่อไปแล้ว เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ เรามาลองทำตัวเป็นนักสืบกันดีกว่าครับ มาตามรอยการเดินทางของออเดอร์ลูกค้าสักหนึ่งออเดอร์ ว่ามันวิ่งผ่านระบบ E R P ไปเจอกับใครบ้าง ไปครับ เริ่มกันเลย ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นที่ฝ่ายขายครับ พอมีออเดอร์เข้ามาปุ๊บ เขาก็จะสร้างใบสั่งขายในระบบ ซึ่งความเจ๋งก็คือ ระบบมันจะโชว์สต็อกสินค้าแบบเรียลไทม์ทันทีเลยว่า มีของพร้อมส่งไหม จากนั้นข้อมูลมันก็จะวิ่งต่อไปที่ฝ่ายวิศวกรรมครับ เพื่อกำหนดสูตรการผลิตว่าของชิ้นนี้ต้องใช้อะไรบ้างทำยังไง พอได้ข้อมูลครบปุ๊บ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายวางแผน ที่จะเอามันไปรันในระบบที่เรียกว่า M R P เพื่อคำนวณเป๊ะๆเลยว่า สรุปแล้วต้องผลิตชิ้นส่วนอะไรเพิ่ม ต้องสั่งซื้อวัตถุดิบตัวไหน และที่สำคัญคือทั้งหมดนี้ต้องทำเมื่อไหร่ถึงจะทันส่งมอบพอดีเป๊ะ พอเรามีแผนที่ที่ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ก็ถึงเวลาที่สนุกที่สุดแล้ว นั่นก็คือการปลุกชีวิตให้ออเดอร์ เปลี่ยนข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ให้กลายเป็นของที่จับต้องได้จริง ๆ บนหน้างานการผลิตครับ ข้อมูลจากฝ่ายวางแผนเมื่อกี้นะครับ มันจะถูกส่งตรงไปที่ฝ่ายจัดซื้อเลย เพื่อเปิดใบสั่งซื้อวัตถุดิบ พอของมาส่งปุ๊บ คลังสินค้าก็รับเข้าระบบ แล้วก็เบิกจ่ายให้ฝ่ายผลิตตามแผนที่วางไว้เป๊ะๆไม่มั่ว ฝ่ายผลิตเองก็จะทำงานตามข้อมูลนั้น แล้วก็บันทึกยอดที่ผลิตได้จริงกลับเข้าระบบ แต่จุดที่ผมว่ามันสุดยอดมากๆเลยคือตรงนี้ครับ คือถ้าฝ่ายควบคุมคุณภาพหรือ คิว ซี เนี่ยเขาตรวจเจอสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะ ระบบ E R P มันจะล็อกสินค้าล็อตนั้นทันทีเลย ป้องกันไม่ให้มันหลุดไปถึงมือลูกค้าได้ โอ้โห แค่นี้ก็ช่วยรักษาชื่อเสียงบริษัท แล้วก็ลดต้นทุนการเคลมสินค้าได้แบบมหาศาลแล้วค่ะ แล้วเรื่องราวมันจบแค่นี้หรือเปล่า ยังครับ ยังไม่หมด เพราะ E R P เนี่ย มันไม่ได้เชื่อมแค่แผนกที่เกี่ยวกับตัวสินค้าโดยตรงเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นกระดูกสันหลังให้กับแผนกสนับสนุนอื่น ๆ ที่สำคัญมาก ๆ ด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างฝ่ายซ่อมบำรุงเนี่ย เขาก็ใช้ E R P บันทึกประวัติการซ่อมเครื่องจักรทุกตัว หรือฝ่ายบุคคลที่เชื่อมข้อมูลเวลาทำงานของพนักงาน เข้ากับต้นทุนการผลิตของแต่ละงานโดยตรงเลย ซึ่งข้อมูลพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้ผู้บริหารเห็นภาพชัดขึ้นทันทีเลยว่า เอ๊ะสินค้าตัวไหนใช้เวลาผลิตนานเกินไป หรือมีต้นทุนค่าแรงสูงกว่าที่เคยประเมินไว้หรือเปล่า และข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่การคลิกสร้างออเดอร์ของเซลล์ การเบิกของในคลัง ไปจนถึงการขันน็อตของช่างซ่อมบำรุง ทุกๆ การกระทำทุกๆ ข้อมูล จะไหลมารวมกันที่จุดหมายปลายทางเดียวกัน นั่นก็คือฝ่ายบัญชีนั่นเองครับ ลองนึกภาพความแตกต่างดูนะครับ ด้านหนึ่งคือโลกยุคเก่าที่ฝ่ายบัญชีต้องจมอยู่กับกองเอกสารมหึมาจากทุกแผนกนั่งคีย์ข้อมูลทีละตัวเลขทีละรายการ ซึ่งมันทั้งช้าแล้วก็เสี่ยงผิดพลาดสูงมาก แต่พอตัดภาพมาอีกด้านหนึ่ง โลกที่มี E R P ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในระบบจะสร้างการบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติเลยแบบ real time การปิดงบที่เคยใช้เวลาเป็นสัปดาห์สัปดาห์เนี่ยอาจจะเสร็จได้ภายในวันเดียวเลยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับว่า E R P เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือนภาษากลาง หรือภาษาเดียวกัน ที่ทำให้ทุกคนในโรงงาน ไม่ว่าจะอยู่แผนกไหน ก็สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ไม่มีสะดุด แล้วผลลัพธ์ที่จับต้องได้มันคืออะไรล่ะ ข้อแรกเลยนะครับ ข้อมูลไม่ตกหล่นระหว่างทางอีกต่อไป สองคือทุกคนตั้งแต่พนักงานฝ่ายผลิต ไปจนถึงผู้บริหารระดับสูง มองเห็นตัวเลขชุดเดียวกันทำให้การตัดสินใจมันไม่คลาดเคลื่อน และข้อ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ ผู้บริหารสามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้จากข้อมูลจริงณวินาทีนั้นเลย ไม่ใช่ข้อมูลของเดือนที่แล้วหรืออาทิตย์ที่แล้วอีกต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการมองว่า E R P เป็นแค่โปรแกรมบัญชี มันเลยเป็นการจำกัดศักยภาพของมันไปอย่างน่าเสียดายเลยครับ เพราะจริง ๆ แล้วการวางระบบ E R P ที่ดี มันก็คือการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับโรงงานแห่งอนาคต โรงงานที่ไม่ใช่แค่ผลิตสินค้า แต่เป็นโรงงานที่คิด และวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองค่ะ